สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแล้วเรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ ในชั่วโมงที่สองของสัปดาห์ที่สิบสามนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ของเล่นและของใช้อ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ อ่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ของเล่นและของใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่านักเรียนเปิดหนังสือไปค่ะ อ่า อ่านักเรียนเปิดไป หน้าที่ อ่าเปิดไปหน้าที่เก้าสิบสองนะคะ เดี๋ยว อ่าเรามารู้จักกันก่อนนะคะว่าของเล่นเนี่ยมันจำเป็นยังไงกับเรานะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่เราจะต้องเอาของเล่นมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เราสนุกหรือว่าเกิดการสันทนาการนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง กันในหน้าที่อ่าเก้าสิบสามนะคะ กิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง มารู้จักของเล่นและของใช้รอบตัวนะคะ นักเรียนดูภาพในหน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะ จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ อย่างเช่น กล่องดินสอนะคะ ร่ม ตุ๊กตา โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือลูกฟุตบอลนะคะ อ่ะนะคะ ของพวกนี้เราก็จะสามารถเอามาทำเป็นของเล่นของใช้หรือว่า เอามาเล่น กิจกรรม อย่างเช่นฟุตบอลนะคะ เราก็สามารถเอามาทำเป็นกิจกรรมได้ นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวนักเรียนเปิด เล่มแบบฝึกหัดมาเลยนะคะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเล่มสีเอ่อเล่มสีออกชมพูที่มีเด็กผู้หญิงใส่แว่นตานะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปเลยนะคะ หน้าที่ หน้าที่แปดสิบเอ็ดนะคะอ่า ในเรื่องนี้เนี่ยจะมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือให้นักเรียนสามารถอธิบายสมบัติที่สังเกตได้นะคะ ของวัสดุ ที่ใช้ทำนะคะ จากวัสดุชนิดต่างๆ หรือหลายชนิดก็ได้นะคะ มาประกอบกันนะคะ ทีนี้อ่านักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ ไปหน้าที่ แปดสิบสองนะคะ อ่าภาพกล่องดินสอร่มตุ๊กตาที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วก็ลูกฟุตบอล กระเป๋านักเรียน สีไม้ เตารีด ชุดเครื่องครัวจำลองพวกนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราทำกิจกรรมนะ ในแบบแบบแบบฝึกหัดนะคะ เขาให้นักเรียนแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะ แต่ในที่นี้เราไม่สามารถแบ่งกลุ่มได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านใครบ้านมันเนาะ ทีนี้ อ่ะให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ สังเกตเลยนะคะ ว่าของเล่นที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้เนี่ย มัน มีอะไรบ้างที่เอาไปเล่นได้ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียน อของเล่นที่นักเรียนเคยเล่นมีอะไรบ้างนะคะ ยก ยกเอาตรงที่เป็นวัสดุอุปกรณ์จะมีกล่องดินสอร่มตุ๊กตาแล้วก็โทรศัพท์เคลื่อนที่ลูกฟุตบอลกระเป๋านักเรียนสีไม้เตารีดเครื่องจักรเอ่อเครื่องชุดเครื่องครัวเอ่อชุดเครื่องครัวจำลองนะคะ มีสิ่งใดมีสิ่งไหนบ้างที่นักเรียนสามารถเอามาเล่นได้นะคะส่วนข้อสอง ของใช้ที่นักเรียนเคยใช้ มีอะไรบ้างอย่างเช่นกล่องดินสอนักเรียนได้ใช้ไหม ร่มนักเรียนได้ใช้ไหมโทรศัพท์เคลื่อนที่นักเรียนได้ใช้ไหมคะนักเรียนเลือกนะคะสิ่งของที่นักเรียนใช้นะคะที่เรียนเคยใช้นะคะมาใส่นะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนไปดูหน้าแปดสิบสาม นะคะอ่ามันจะมี ผลการจำแนก ของเล่นหรือของใช้ นะคะของสิ่งของดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะสิ่งของข้อที่หนึ่งก็คือกล่องดินสอ กล่องดินสอเป็นของเล่นหรือว่าเป็นของใช้คะ อ่ากล่องดินสอก็จะเป็นของใช้นะคะร่มร่มก็จะเป็นของใช้นะคะส่วนตุ๊กตาตุ๊กตาเป็นของเล่นนะคะโทรศัพท์มือถือเป็นของใช้นะคะต่อไปนักเรียนมาดูหน้า อ๋อต่อไปนักเรียนมาดูหน้านี้ต่อเลยนะคะหน้าแปดสิบสี่นะคะข้อที่ห้าลูกฟุตบอลเป็นของเล่นนะคะให้เรียนติ๊กลงไปนะคะส่วนกระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สีไม้เป็นของใช้เตารีดเป็นของใช้ส่วนข้อที่เก้าข้อสุดท้ายเครื่องครัวจำลองเป็นของเล่นนะคะ ทีนี้ อ่าเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราก็มาทำหน้านี้ต่อนะคะหน้าแปดสิบห้านะคะ จากภาพมีของเล่นอะไรบ้าง และก็ของใช้อะไรบ้างนะคะแยกมานะคะของเล่นก็จะมีดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะของเล่นก็จะมี ตุ๊กตาใช่ไหมคะนักเรียนเขียนลงไปเลยตุ๊กตา แล้วก็ ของเล่นก็จะมีตุ๊กตาแล้วก็ข้อที่เก้าเป็นเครื่องครัวจำลองที่เป็นของเล่นนะคะเขียนเฉพาะเลขลงไปก็ได้นะคะหนูไม่ต้องเขียนเป็นประโยคนะคะมันจะยากนะทีนี้ เอ่อ ของใช้ก็จะมีตั้งแต่ข้อที่ หนึ่ง สองแล้วก็สี่ แล้วก็ห้า หก แล้วก็เจ็ดและแปดนะคะ เขียนเป็นตัวเลขเลยนะคะ ทีนี้ข้อที่สอง อ่า การจัดกลุ่มสิ่งของ ว่าสิ่งใดเป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ ให้นักเรียนใช้เกณฑ์ใดในการจัด ของในการแยกกลุ่มนะคะ มีอยู่สองข้อให้เลือกก็คือขนาดของสิ่งของใช่ไหม หรือว่าข้อที่สองการใช้ประโยชน์ของสิ่งของ เราสามารถแยกได้จากการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อที่สองเราติ๊กข้อสองนะคะ สรุปในข้อที่สามนะคะ สรุป สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไร เราก็สรุปว่าเราสามารถจัด กลุ่มของสิ่งของว่าเป็นของเล่นหรือของใช้ได้โดย วิธีการใช้ประโยชน์ของสิ่งของนั้น นะคะ อ่า อีกรอบนะคะ สรุปก็คือการจัดกลุ่มของสิ่งของว่าสิ่งใดเป็นของเล่นหรือ สิ่งใดเป็นของใช้โดยการใช้ประโยชน์ของสิ่งของนั้น แค่นี้เองนะคะ จบแล้วครูสรุปให้ฟังแล้วนะคะ ใครที่ฟังไม่ทันก็ย้อนกลับเข้ามาฟังใหม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนคลิปชั่วโมงแรกครูปุ้ยให้ไปแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ